เกิดขึ้นของ Virtual Bank หรือว่าธนาคารไร้สาขาเนี่ยแหละค่ะ เคยช่วยให้ประชาชนในที่ไม่สามารถ มีรายได้ประจำแล้วเข้าถึงแหล่งทุนในระบบได้ในหลาย ๆ ประเทศ ให้เข้าถึงแหล่งทุนในการทำมาหากินดำเนินการประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นที่บราซิลที่จีนที่อังกฤษเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้การจะมาดำเนินการที่ไทยเนี่ยแนวโน้มมันน่าจะเป็นยังไงในการตอบโจทย์เมื่อวานนี้ค่ะ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อธิบายภาพให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสถาบันการเงินไทยฝั่งหนึ่งก็คือธนาคารพาณิชย์ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยแหละค่ะ การจะเข้าถึงบริการเข้าถึงเงินทุนนั้น เราจะต้องมีรายได้ประจำต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน แต่คนที่ไม่มีรายได้ประจำล่ะทำยังไงก็อาจจะต้องเลือกไปทางฝั่ง non bank ซึ่งระบบมันยังไม่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นการเข้ามาของ Virtual Bank ก็จะเป็นเหมือนโซ่ข้อกลางที่เชื่อมให้ระบบการเงินบ้านเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ
แต่ถ้าเราดูที่ในระบบเนี่ยมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อืม
ถามว่าสมบูรณ์ยังคำตอบคือไม่สมบูรณ์นะถ้าสมมุติผมเป็นประชาชนที่ไม่มีรายได้ประจำ
อืม อืม
นะครับเข้าสู่แบงก์พาณิชย์ไม่ได้
อืม
ผมมีทางเลือกเดียวคือ non bank
ซึ่งเครดิตเอ่อซึ่งดอกเบี้ยสูงมากสูงกว่าอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง non bank นี้เราจะมีปัญหาทางด้านตัวค่าใช้จ่ายเรื่องของราคาของมันซึ่งสูง
อืม อืม
สูงเกินไปที่จะพี่พี่น้องประชาชนจะอยู่ได้
อืม
แล้วก็ไม่สามารถสนับสนุนตัวการการผลักดันในเชิงธุรกิจได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้อง
อืม
ใส่กลไกเข้าไปตรงกลาง
อืม
เชื่อมระหว่างตัวธนาคารพาณิชย์กับ non bank
อืม
เราเรียกตรงนั้นว่า virtual bank
อืม
นะครับถามว่า virtual bank เราจะตอบโจทย์ใคร
ครับ
คำตอบคือเราจะตอบโจทย์กลุ่มประชาชนที่ไม่มีรายได้ประจำ
อืม
กลุ่มที่ไม่ได้รับการบริการทางการเงินที่ทั่วถึง
ครับ
รวมถึงภาระในการที่จะไปดึงหนี้นอกระบบเข้ามาในระบบ
บ้านเราเนี่ยมีความเหมาะสมหลายอย่างนะคะ ที่เอื้อต่อความสำเร็จของ Virtual Bank ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานข้อมูลก็มีเพียงพอ อีคอมเมิร์ซก็เยอะ โทรคมนาคมก็แข็งแกร่ง สถาบันธนาคารก็แข็งแกร่งด้วย แล้วก็เป็นประเทศกำลังพัฒนาตอนปลายๆ ที่มีโครงสร้างพื้นฐานเหมาะสมคนก็ใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูง ดังนั้นธนาคารไร้สาขาเนี่ยก็จะเป็นการรวมทุนกันรวมกลุ่มกันสามหลักสามก้อนหลักๆ ก็คือกลุ่มธนาคาร กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ โทรคมนาคมแล้วก็ข้อมูลนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยกระจัดกระจาย พอมี Virtual Bank สามก้อนนี้จะมารวมกัน ในการพิจารณาปล่อยกู้ก็จะง่ายยิ่งขึ้น อย่างเมื่อก่อนถ้าเป็นธนาคารพาณิชย์ค่ะ ถ้าเขาจะปล่อยกู้เนี่ยเขาอาจจะต้องขอสลิปเงินเดือน อาจจะต้องไปเช็คเครดิตบูโร แต่ทีนี้พอมีธนาคาร Virtual Bank มี สาม ก้อนเข้ามารวมกัน เมื่อก่อนเนี่ยข้อมูลพฤติกรรมของประชาชนทางธนาคารเขาอาจจะไม่มี จะไปอยู่ที่บริษัทโทรคมนาคม พอเข้ามารวมกัน ก็จะมีข้อมูลส่วนนี้แล้ว โดยจะมีบริษัทที่เก่งด้านเทคโนโลยีเข้ามาสกัดข้อมูล เอามาใช้เป็นพิจารณา credit score เพื่อที่จะปล่อยกู้ให้กับกลุ่มคนที่อาจจะไม่มีสลิปเงินเดือนในการมา ขอกู้อย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ได้นะคะแต่ทีนี้พอมาพูดถึงแง่นี้แล้วเนี่ยดังนั้นกลุ่มที่จะมาเป็น Virtual Bank คงต้องแข็งแกร่งกันพอสมควรทุนคงต้องหนาค่ะเริ่มต้นทุนจดทะเบียนคุณเผ่าภูมิบอกว่าขีดกันที่ ห้าพัน ล้านบาทหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะ ห้าพัน ล้านแบบนี้ก็คงจะต้องจำกัดกับกลุ่มธนาคารผู้เล่นเก่าๆหรือว่าบริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่ๆอีกหรือไม่หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มทุนข้ามชาติหรือเปล่าแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยในการแข่งขันกับทางธนาคารพาณิชย์หรือจะเป็นแต้มต่อกันได้มากน้อยแค่ไหนแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็อธิบายเอาไว้ให้ชัดเจนกันแบบนี้ค่ะ
ตัว Virtual Bank เองเนี่ยต้องมีคุณลักษณะที่ มีความมั่นคงนะครับ รากฐานแน่นแน่นหนา เพราะอะไร เพราะว่า เขาเป็นผู้รับฝากเงินจากประชาชนนะครับ ความเชื่อมั่นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ และเขาต้องทำให้ ทุกประเทศเนี่ยมีความมั่นใจว่าเขาจะนำสิ่งที่ดีมานะครับ แล้วก็ไม่สร้าง ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ในระบบเศรษฐกิจและภาคการเงินให้คนอื่นด้วยนะครับ อันนี้คงเป็นสามมิติที่สำคัญของของ Virtual Bank
บริการเนี่ยเหมือนกับธนาคารพาณิชย์เพียงแต่ไม่มีสาขาเท่านั้นนะคะดังนั้นความเหมาะสมของธนาคารไร้สาขาแห่งประเทศไทยในจุดเริ่มต้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าไม่ควรจะเกินสามธนาคารเพราะการที่จะมีผู้เล่นมากไปเนี่ยอันนี้มันก็จะสุ่มเสี่ยงกระทบกับความอยู่รอดทางธุรกิจด้วยเหมือนกันอาจจะถึงขั้นปิดกิจการแล้วกระทบผู้บริโภคแต่ว่าถ้าเกิดฟังจากทางฝั่งรัฐบาลนะคะดูเหมือนอยากจะได้มากกว่านั้นค่ะ
ครับ
ไม่ใช่จำนวนในการจับเพราะฉะนั้นข้อเสนอแรกที่ว่าเป็นสามรายเท่านั้น
อืม ตอนแรกเราได้ยินว่าสามราย
ตก อ่ะตกไป
อืมอืม
นะฮะ เราใช้ criteria หรือใช้คุณสมบัติในการจับถ้าสมมุติท่านผ่านตามคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วมีความ น่าเชื่อถือในเชิงระบบ
อืม
ว่าจะสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้และก็มีมีมีความเสี่ยงที่ไม่สูงที่จะกระทบต่อความเสี่ยงเชิงระบบ นะฮะต่างๆเหล่านี้ผ่านเกณฑ์ปุ๊บก็ก็จะได้ไลเซนส์
คือเราเราใช้หลักการเดียวกันกับที่ที่ในประกาศกระทรวงการคลังอะนะคะซึ่งเดี๋ยวในแง่ของว่าในแง่ของการประเมินตามหลักการเนี้ยเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ซึ่งที่เราเคยประเมินไว้นะคะณตอนนี้เราก็มองว่าจำนวนที่เหมาะสมเนี่ยก็คือไม่เกินสามรายนะคะแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวเราก็คงต้องดูตามหลักเกณฑ์ตามประกาศกระทรวงการคลังเลยค่ะ
บริการเนี่ยเหมือนกับธนาคารพาณิชย์ทุกอย่างเลยนะคะฝากถอนปล่อยกู้ลงทุนต่างๆข้อดีที่คาดหวังกันก็คือธนาคารไร้สาขาเนี่ยกลุ่มเป้าหมายด้วยความที่ไม่ใช่กลุ่มรายได้ประจำดังนั้นคนที่ไม่มีหลักประกันเข้าถึงแหล่งทุนจะเข้าถึงทุนในระบบได้การไม่มีสาขาก็จะทำให้ต้นทุนการเงินต่ำกว่าราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คาดหวังว่า ไอ้ส่วนที่มันลดไปนี่แหละจะมาส่งคืนให้กับผู้บริโภคนั่นก็คือดอกเบี้ยเงินฝากที่น่าจะสูงขึ้นกว่าธนาคารพาณิชย์ปัจจุบัน ดอกเบี้ยสินเชื่อก็น่าจะต่ำกว่าธนาคารพาณิชย์ปัจจุบันเช่นเดียวกัน ดังนั้นคนที่จะเป็นผู้ลงทุนหน้าใหม่ๆ ก็อาจจะเพิ่มโอกาสได้มากยิ่งขึ้น และด้วยความที่เศรษฐกิจไทยเป็นเป็นเศรษฐกิจที่นอกระบบสูงนะคะ มี เอส เอ็ม อี มีพ่อค้าแม่ขายที่เขาไม่สามารถพิสูจน์รายได้ เข้าไม่ถึงสินเชื่อเยอะ กลุ่มลูกค้าก็เยอะ ดังนั้นก็คงต้องแข่งกันหาลูกค้าดึงเข้าระบบ ซึ่งก็จะรวมไปถึงกลุ่มที่กู้นอกระบบอยู่ในตอนนี้ด้วยประเทศที่ประสบความสำเร็จกับการมี Virtual Bank ก็คือประเทศที่มีเศรษฐกิจนอกระบบสูง อย่างจีนที่เขาประสบความสำเร็จกัน ก็อนุมานว่าจากพฤติกรรมจากสภาพแวดล้อมความเหมาะสม เชื่อว่าธนาคาร Virtual Bank ก็น่าจะเกิดในไทยได้เช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของต้นทุนทางการเงิน
อืม
เนื่องจากเขาเป็นบริษัทที่เป็น virtual bank ไม่มีสาขาไม่มีพนักงานอะไรต่างๆนะเขาก็จะมีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำกว่าแบงก์ปกติประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั่นก็จะส่งต่อไปที่ผู้บริโภค
อืม
เราคาดหวังในการเห็นดอกเบี้ยเงินฝาก ของ virtual bank
อืม
ที่สูงขึ้น
อืม
เราคาดหวังในการเห็นสินเชื่ออดอกเบี้ยสินเชื่อไม่ดอกเบี้ยเงินฝากสูงขึ้น
สูงขึ้นเหรออืม อ๋อโอเค
ดอกเบี้ยสินเชื่อต่ำลง
อ๋อเราสามารถฝากกับอ๋อ virtual bank เขาเขาเป็นแบงก์
Virtual Bank คือแบงก์รับรับ
อ่าไม่ใช่ non bank non bank ปล่อยกู้ได้แต่อันนั้นไม่ได้แต่อันนี้ virtual bank เป็นแบงก์ทำได้ทั้งสองขา
ถูกต้องสิ่งที่ต่างกันอีกอย่างนึงก็คือว่าของแบงก์เนี่ยรับเงินฝาก
อ่า อืม
ปล่อยกู้
อืม
non bank เขาใช้เงินส่วนตัวไปปล่อยกู้เพราะฉะนั้นต้นทุนเขาสูงต้นทุนของ
อ่า อืม
non ของ virtual bank จะต่ำกว่า
อืม
เป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะว่าจะทำให้คนที่เข้าไม่ถึงแหล่งทุนในระบบเนี่ยสามารถเข้าถึงเงินทุนได้ แล้วก็ดอกเบี้ยก็คาดหวังเหมือนกันว่ามันจะสูงขึ้นนะคะ